เดี๋ยวเขาปือเดี๋ยวพัน
ตัวเล็กนี่ไง กูบอกเนี่ยตัวแค่นี้
ใช่ตัวนั้นป่ะ
เออ เนี่ยตัวแค่นี้ที่กูบอกอ่ะ
นี่ก็เกือบโล
เฮ้ยใหญ่อยู่เว้ย
ยกขึ้นมาเลยยกขึ้นได้เลย
อย่ายก
ยกได้เลยไซส์นี้ก็ยังยกเลย
ให้ดี ให้ดีก่อน เชื่อกู
จับเยื่อดิเยื่อ เอาให้นานหน่อยให้นาน
เฮ้ยจับให้หน่อยดิ
แผลลงเลย
ไอ้เหี้ยกัดสองทีไหม
แทกเงือกเลย
พันเข้าไว้นะ
เหี้ยกัดสองทีเลย เฮ้ยรุดคาดเยี่ยวคาดว่ะ
แผลแทกเงือกเลย
โหดีไอ้แป๊ะกัดพอดีเลย
เฮ้ย
โหแป๊ะ
เอ็นคาด
ใจไว้
คาดไอ้สัส
เอ็นไม่ดีเหี้ย แจ๋ว เริ่ม
เนี่ยผลงาน Owen bait
เออ เอ็นคาด
ไซส์ สวยเหมือนกันตัวนี้
กำลังดี